มาครับผมวันนี้มี หนึ่งจุดเก้า แซด สภาพอย่างสวย ออปชั่นมาครบๆนะไม่ว่าจะเป็นจอกล้องถอยนะครับเกียร์ออโต้แอร์หลงแอร์หลังไฟโปรเจคเตอร์นะสีขาวมุกนวลๆแบบนี้เลยใครที่เห็นตรงนี้แล้วนะถูกใจนะครับผมดูคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับหลังเพชรยนต์อีกแล้วนะครับและที่เดิมเช่นเคยนะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับผมนี่หากันมาเยอะมากนะสำหรับ Isuzu D-Max นะครับสีขาวมุกนะบอกเลยว่าถามไม่หยุดถามไม่หย่อนนะมาให้แล้วนะครับผมหนึ่งคันสภาพอย่างสวย Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับผมปี สองพันยี่สิบ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมไปดูกันได้เลยนะครับไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับผมกระจังด้านหน้านี่ใสๆงามๆนะเขี้ยวนี่เป็นไงเขี้ยวตัดนะเดี๋ยวเรียกเขี้ยวกุดไม่ได้แล้วนะครับผมได้เขี้ยวตัดเลยสภาพอย่างสวยนะช่องลงช่องลมทุกอย่างนะครับใหม่กิ๊กเลยในส่วนของตัวเส้นเหลี่ยมมุมตัวคมด้านหน้านี่บอกเลยว่าทันสมัยมากๆนะกรอบโคมนะครับใสกิ๊กทั้งสองฝั่งนะครับผมสภาพสภาพนี่เนียนสวยนะและสีขาวมุกใสๆทั้งคันนะครับสีเสือเนียนใหม่สนิทนะครับบอกเลยว่าสภาพดีมากๆไฟนงไฟหน้า Daytime Running Light นี่คมๆสวยๆนะ คมสันตัวรถนะครับผมไม่ว่าตัวไฟตัดหมอกไฟลงไฟเลี้ยวนะใสกิ๊กเลยลูกค้าสภาพบอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะนี่เป็นไง ตะเข็บด้านข้างไม่มีอ้าไม่มีแตกนะครับผมล้อแม็กนะเป็นสีเทารวมดำนะครับสภาพดีแท้เดิมจากโรงงานนะ เส้นขอบทุกอย่างนะครับผมคงเอกลักษณ์ของปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นโดยเฉพาะนะยางได้เป็นมิชลินนะครับผมปีใหม่ๆนะคันนี้ได้ปี สิบแปด อ่าได้ปี สิบแปด อันนี้เดี๋ยวเราต้องมีการตรวจสอบเช็คให้อีกรอบเนาะไม่พร้อมใช้งานนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยโช้คเชิร์กทุกอย่างนะครับหัวนงหัวน็อตนี่ใส่กิ๊กเลยนะครับโป่งล้อซุ้มล้อครบครบคมคมนะสภาพดีครับทรงคัสซีนี่ดำๆสวยๆเลยนะครับบันไดข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์จัดๆนะ รอยถลอกนะครับสีเสือเก็บส่งเก็บสีไม่มีนะมีแค่รอยเหยียบของตากล้องเท่านั้นนะครับผมนี่อย่างสวยสีแต่มุมคมสันรถนะครับสวยกิ๊บเลยเบ้ามือจับนะครับตาโลโก้ ดีแม็ก มาแบบชัดๆคมๆสภาพสวยนะไม่ว่าจะเป็นตัวฟิล์มนะครับผมรอยลอกรอยถลอกนะไม่มีนะครับกันส่งกันศาสตร์มีมาแบบครบๆนะ สภาพสวยแน่นอนกระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับนี่สุดยอดนะบอกเลยว่าไม่มีการกักของนะครับโฉมนี้นะ มาครบมาเต็มของจริงนะครับผม ภายในนี่ใหม่ๆสภาพดีเลยคอนโซลคอนโซลสวยจัดนะครับผมตะเข็บด้านข้างหัวนงหัวน็อตนี่ไม่มีแกะไม่มีไขนะหมุนเหมือนให้เห็นนี่ไม่มีให้ดูนะครับบอกเลยว่าของเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดจริงๆ สภาพอย่างสวยลูกค้าบอกเลยตะเข็บด้านข้างนะใหม่กิ๊กแน่นอนนะครับผมสภาพเป็นเงาหูนะตากล้องแบบเอาให้ดูกันแบบชัดๆนะครับผมเอาให้แบบว่าเห็นคลิปนี้สามารถตัดสินใจกันได้เลยทีเดียวนะแอร์หลังมาแบบครบๆนะครับตัวนี้ถือว่าออปชั่นนี้แบบ full นะ นี่ไม่ใช่ full แอล อี ดี นะครับ full option นะนี่นะครับอย่างรอครบสวยทุกจุดจริงๆนะครับหัวน็อตนะครับผม แผงประตูด้านหลังนะเสา A เสา B สวยหมดนะครับผมน็อตแกะน็อตไขไม่มีให้เห็นแน่นอนสภาพคือเนียนสภาพคือใหม่นะสะดุดตาของจริงนะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อนะครับคัดทรงคัดซีด้านหลังนี่ใหม่หมดนะดำๆสวยๆสนงสนิมไม่มีเห็นสักจุดแน่นอนบอกเลยว่ากิบกิบนะครับขออนุญาตเป็นรองแค่ป้ายแดงเท่านั้นพอนะครับลูกค้าค่ายไหนแบรนด์ไหนไม่สนนะเราเป็นรองแค่นี้จริงๆนะครับผมด้านหลังสวยหมดนะครับผมไฟทงไฟท้ายนะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมนี่ตาโลโก้ Isuzu D-Max ไฟก็ครบนะเครื่องยนต์นะครับ ดี ดี ไอ ตัวทรงตัว Z นี่ครบเครื่องหมดเลยไฟทงไฟท้ายนี่ใสๆกิ๊กๆใหม่ๆกันชนด้านหลังนะครับสภาพดีนะครับสีเดียวกับตัวรถเนียนกริบเลยลูกค้า บอกเลยว่าสวยครบแบบทุกจุดจริงๆที่จงที่จับโครเมียมกล้องเกิ้งนี่ใสกิ๊กนะครับยังไม่ แม็กไรเนอร์นี่เป็นไงแทบไม่มีคนใช้ไม่มีคนนั่งนะครับสภาพบอกเลยว่าดีจะจัดนะ น็อตเนิร์ดไม่มีแกะลูกค้าตามสีจากโรงงานไปแบบครบๆนะครับผมสภาพอย่างสวยลูกค้าคันนี้นะใครได้ไปบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับ ได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยไม่พอแค่นั้นเลขไมล์วิ่ง ห้าหมื่น เองนะดูตะเข็บดีลูกค้าใหม่กิ๊กนะครับผมน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะตามสียังคมตามสียังชัดอยู่เลยนะครับสภาพดีมากๆลูกค้าใครที่สนใจนะครับดูจุดนี้อยากซื้ออยากจับอยากจองแล้ว เบอร์ด้านล่างแถบแดงๆนี่เลยนะครับโทรมาด่วนๆนะครับผม คัสซีฝั่งขวานะครับใหม่กิ๊กเหมือนกันนะใหม่กิ๊กเหมือนกันนะครับผมโลโก้ R ยังติดอยู่เลยนะครับบอกเลยว่าชัดจัดนะ สวยจัดนะสวยจัด นี่ยางอะหลงยางอะไหล่ช่วงลงช่วงล่างนี่ครบๆนะครับลูกค้าบอกเลยสภาพอย่างสวยแม็กสี่ล้อไม่มีริ้วไม่มีรอยบอกเลยใหม่กิ๊กแน่นอนนะครับ อ่าเป็นไงอย่างสวย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมสตาร์ทรถให้ชมแสงสีเสียงภายในกันนิดนึงนะแอร์เออร์ฉ่ำๆแอร์เออร์เย็นๆนะตัวนี้ ครบเครื่องสุดๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ พวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์นี่ห้าหมื่นโล เลขไมล์นี่ห้าหมื่นโลนะโอ้โหอย่างสวยนะครับอย่างสวย เลขไมล์ห้าหมื่นนะครับเรือนไมล์นี่เป็นดิจิตอลหมดเลย โหนะพูดคมชัดนะดิจิตอลนะครับผมจอเจอนี่ชัดๆลูกค้า Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้กันแบบครบๆนะครับฟิล์มเฟิร์มยังไม่ลอกยังไม่แกะเลยคิดดูนะครับอย่างสวย หัวกงหัวเกียร์นะครับใสๆใหม่ๆนะตัวนี้สภาพอย่างสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จับตัวหนังหุ้มนะครับถุงหุ้มทุกอย่างนี่ใหม่กิ๊กหมดเลยสภาพอย่างดีนะตัวนี้นะครับมีตัวขึ้นลงทางลาดชันตัวรถด้วยนะครับบอกเลยช่วยเรื่องการทรงตัวแบบดีจัดๆนะอันนี้สภาพบอกเลยว่าดีของจริงนะครับเบาะสวยเบาะเบาะดีนะครับเบาะนี่เด่นจัดๆนะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผมยับไม่มีนะสภาพดีหมดเลยลูกค้าน่าใช้กันแบบสุดๆนะคันนี้ตะเข็บแผงประตูนะครับ ด้านข้างทุกอย่างใหม่หมดนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเลยสภาพสวยจัดแบบทั้งคันนะครับผมโอ้โหคันนี้คือครบเครื่องของจริงนะครับคันนี้สวยนะ สวย นี่เครื่องยนต์เครื่องยนต์นะครับ เปิดให้ดูให้ฟังกันแบบชัดๆนะครับผม สภาพดีจัดนะ ได้เป็น Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันแน่นอนลูกค้า สภาพอย่างสวยนะ ตัวฟูกด้านหลังเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ นี่อย่างกริปเลยนะครับ หัวนุ้งหัวน็อตแต้มสีโรงงานนะครับ ทั้งห้องเครื่องนี้ไปแบบครบๆหมดนะ สภาพสวยมากๆลูกค้าบอกเลยว่างานดีนะครับผมน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะ เมคอาร์ตครบๆกลมๆตึงๆแบบนี้นะ สภาพอย่างสวยปีกเปิกทุกอย่างนี่เป็นไง ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แก้มสวยๆหน้าหอมแบบสุดๆนะนี่พูดถึงรถอยู่ว่าไม่รู้นะอ่านะครับคานนะครับผมตรงสวยนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะหมุดหมดทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะครับ มอนงมอน้ำสติกเกอร์ติดไปครบๆนะครับแต้มสีคือครบเครื่องหมดเลย สภาพอย่างดีแผ่นเพจนะครับ หมุด นี่สีชมพูยังติดอยู่เลยคิดดูนะครับผมอย่างสวยนะเลขเครื่องเลขถังไปครบๆนะครับผม หัวน็อตนะเป็นไงสวยๆนี่แต้มสีนะ ยังติดอยู่เลยคิดดูนะครับ ความใหม่นะ นี่สวยกิฟนะครับ ฝาเฝอทุกอย่างใสๆเลย แบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวเรามีการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าไม่พร้อมใช้งานนะ เราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผมนี่สุดจัดนะ หัวนุ่งหัวน็อตนี่เห็นไหม กิฟกิฟเลยนะครับ ข้างนงข้างในนี่ลูกค้าดูได้นะ นี่เห็นไหมหมุดแท้เดิมนะครับผมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะ สีเสือทุกอย่างคือคมมากๆนะครับ หัวนงหัวน็อตนี่เป็นไง กิฟกิฟนะใหม่ๆเลยตัวฟูกด้านบนนะครับ ใหม่กิ๊กนะ ใสกว่าหน้าผมอีกนะ บอกเลยว่าใหม่จัดนะครับคันนี้นะ สวยมากนะครับ สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะครับผม หัวนงหัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงคือครบเครื่องหมดเลย สภาพดีจริงนะอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ชอบนะครับเจ้า หนึ่งจุดเก้า แซด คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แถบแดงด้านล่างนะที่วิ่งวิ่งอยู่นะครับ request หลังได้เลยนะครับ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะครับ ใครที่ ถูกใจนะครับผมใครที่ชอบการรีวิวของหลังก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่องทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ขยันขันแข็ง หาคลิปดีๆนะครับผมมารีวิวหรือว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับมารีวิวให้ลูกค้าดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่แน่นอนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ